New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th อัปเดตใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เล่นสนุกกับนักเตะปัจจุบันและผู้เล่นไอคอนสุดโหด จัดเต็มเพิ่มความแข็งแกร่งของทีม ฟังก์ชันครบแบบที่ทุกคนอยากได้ กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เรื่องข่าวซื้อขายทีมมีมาฝากกันว่าแต่ไม่เยอะมากไม่ให้เบื่อจนเกินไป เนื่องจากว่าต้องรอข้อมูลนักข่าวอังกฤษในขั้นตอนสุดท้าย ส่วนฝั่งกาตาร์ก็แสดงความมั่นใจว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีครับ ติดตามพร้อมๆกันในวิดีโอ รบกวนท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการผลิตวิดีโอโต้รุ่งวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เริ่มที่เนื้อหาภายในทีมกันก่อนมาคัส แรชฟอร์ดถูกถามถึงการที่แมนซี่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จ ด็อกเตอร์บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีของยูไนเต็ดที่มีทีมทำสถิติได้แบบเดียวกัน แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลซิตี้มีความสม่ำเสมอมากๆ รักษามาตรฐานได้ดีตลอดทั้งซีซั่น และสมควรได้รับความสำเร็จนั้น ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับยูไนเต็ดว่าจะขยับเข้าใกล้พวกเขาได้มากขึ้นหรือไม่ครับ มาคัส แรชฟอร์ดกำลังเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติอังกฤษ เตรียมลงเล่นพบมอลตาคือวันศุกร์นี้ เวลา 01:45 น.อีกหนึ่งกองหน้าของยูไนเต็ดเจมส์ ดักเกอร์นักข่าวเทเลกราฟเผยว่าอองโตนี่ แม็กเซลน่าจะหายทันช่วงปรีซีซั่นกับสโมสรกลับมาช่วยทีมได้เหมือนเดิมครับ แต่อนาคตของเขายังไม่แน่นอนว่าจะได้อยู่กับทีมเป็นฤดูกาลหน้าหรือไม่ เพราะมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย สโมสรอาจจะปล่อยตัวเขาออกเพื่อได้เงินสักก้อนหนึ่งนำไปซื้อนักเตะใหม่ โดยนักวิเคราะห์มองว่าเทนฮากน่าจะยังไม่รีบร้อนขาย จะรอให้ได้ผู้เล่นใหม่เข้ามาก่อนครับ เพื่อให้ทีมมีขุมกำลังมากพอในช่วงอุ่นเครื่อง และจะมีเยาวชนหลายๆคนได้มีส่วนร่วมกับการออกทัวร์ครั้งนี้ด้วย ขุมกำลังภายในทีมที่เป็นดาวรุ่งเทนฮากมีโอกาสปล่อยออกไปหลายคน แต่สำหรับอีธานแลดครับ สเตฟานเรลสตัน นักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่ายูไนเต็ดใช้ออปชั่นขยายเพิ่มออกไปอีก1ปี จากสัญญาที่กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ทำให้นักเตะจะอยู่กับสโมสรต่อไปในปีหน้าครับ เจ้าตัวถูกยืมไปที่ Queen's Park Rangers ฤดูกาลที่ผ่านมา ยังไม่แน่ว่าจะอยู่ในขุมกำลังชุดหลักหรือไม่ หรือต้องปล่อยยืมต่อ ปัจจุบันแลดอายุ 21 ปีแล้วนะครับ และยังไม่สามารถเบียดขึ้นชุดใหญ่ได้ บทวิเคราะห์จาก Manchester Evening News เผยถึงตลาดที่เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อวานนี้วันที่ 14 มิถุนายน บอกว่าจอห์นเมอร์เทอร์และริชาร์ดอาโนเนี่ยเคยทำในสิ่งที่ถูกต้องเมื่อซัมเมอร์ปีก่อน พวกเขาคว้านักเตะตรงตามสเปคที่เทนฮากต้องการมา 5 ดีลในการเซ็นถาวรครับ บวกกับยืมตัวอีก1ดีล มาถึงซัมเมอร์นี้เทนฮากก็ไม่ต่างจากโค้ชคนอื่นที่ต้องการนักเตะใหม่ เข้ามาซ้อมร่วมกับทีมตั้งแต่เนิ่นๆในช่วงปรีซีซั่น นิวคาสเซิลเป็นทีมที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าถ้ารับการสนับสนุนอย่างถูกต้อง และมีเม็ดเงินมากพอ พวกเขาสามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ และการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกของทีมที่ดีขึ้นมา บวกกับทีมใหญ่จะสูสีมากยิ่งขึ้นในฤดูกาลหน้าครับยูไนเต็ดจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองต่อไป การดึงนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมโดยเร็วก่อนออกทัวร์ปรีซีซั่นถือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการครับสโมสรมีเกมอุ่นเครื่อง 7 เกมตามรูปที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในเดือนกรกฎาคมและต้นเดือนสิงหาคม เป็นไปตามที่พวกเราเคยรายงานไปเดือนก่อนว่าจะมีเกมสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาเพิ่มมาอีก1เกมครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลในสัปดาห์ที่ 2 วันที่ 12-13 สิงหาคม ซึ่งสโมสรเนี่ยรอให้เกม FA Cup ที่ชิงกับแมนซิตี้จบก่อนเมื่อยูไนเต็ดได้แค่รองแชมป์ไม่ได้เล่นคอมมูนิตี้ชิลด์จึงจัดโปรแกรมที่ดับลินประเทศไอร์แลนด์เข้ามาแทนที่ โปรแกรมอุ่นเครื่องทั้งหมดมีดังนี้ครับ พบลีดส์คืนพุธที่ 12 กรกฎาคมเวลา 4 ทุ่ม พบลียงคืนพุธ 19 กรกฎาคม 2 ทุ่ม พบอาร์เซนอลคืนเสาร์ต่อที่ 23 กรกฎาคมเวลาตี 4 เจอกับเล็กซ์แฮมเช้าพุธที่ 26 กรกฎาคมเวลา 9 โมงครึ่ง พบเรอัลมาดริดเช้าพฤหัสบดี 27 กรกฎาคมเวลา 9 โมงครึ่งเช่นกัน พบดอร์ทมุนด์เช้าจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมเวลา 8 โมงเช้าครับ พบแอตเลติกบิลเบาคืนเสาร์ที่ 6 สิงหาคมเวลา 5 ทุ่ม ทุกนัดถ่ายทอดสดทาง MUTV ครับ ช่องโทรทัศน์ประจำสโมสร โดยเกมที่เจอกับเล็กซ์แฮมและต่อด้วยเรอัลมาดริดเป็น 2 วันติดกัน น่าจะมีการหมุนเวียนผู้เล่น ให้โอกาสดาวรุ่งในเกมเจอกับเล็กซ์แฮมและชุดตัวจริงในเกมพบเรอัลมาดริดมาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับ ที่อัปเดตคืบหน้าไปบางส่วน ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเรื่องคิมมินแจว่าตัวนักเตะยังไม่ได้ตอบสนองอะไรกับข่าวในอิตาลีที่ออกมายูไนเต็ดชื่นชอบนักเตะและกำลังพูดคุยกับตัวแทน การแข่งขันในดีลนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ หลายสโมสรให้ความสนใจกองหลังชาวเกาหลีใต้ ตำแหน่งผู้รักษาประตูสัญญาของเดวิดเดคาเหลืออีก 15 วันก็กำลังจะหมดลงครับแฟนๆยังรออยู่ว่าเจ้าตัวจะต่อสัญญาออกไปตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้หรือไม่ ซึ่งตอนนี้ทีมในซาอุดิอาระเบียหลายทีมพยายามจะเสนอเงินก้อนโต หวังให้เดคาเปลี่ยนใจย้ายไปเล่นในลีกต่างแดน ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองครับ บรรดาสโมสรในตะวันออกกลางยังจับตาสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด และยังเชื่อว่าเป็นไปได้ในดีลครับตราบใดที่ยังไม่มีการประกาศทางการจากสโมสรเรื่องการต่อสัญญา แต่รายงานก่อนหน้านี้จากสื่ออังกฤษหลายที่ก็บอกว่าเดคาเนี่ยตกลงปากเปล่ากับยูไนเต็ดไปแล้วนะครับ ข่าวของเดอะแคนไรดูจะไปทางอาร์เซนอลมากกว่า เดวิดออนซีนสายข่าวฝั่งลอนดอนเผยว่าอาร์เซนอลเตรียมจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ โดยสโมสรไม่อยากให้ทุกฝ่ายต้องเสียเวลา จึงรอให้ทุกอย่างพร้อมที่สุด จึงจะยื่นข้อเสนอไปให้เวสต์แฮม ฝั่งยูไนเต็ดยังไม่ได้ขยับในดีลนี้อย่างชัดเจนจากที่ตามนักข่าวสายสโมสรหลายคนนะครับโดยอาร์เซนอลยังให้ความสนใจในตัวคายฮาวเวิร์ดจากเชลซีอยู่ด้วยเช่นกัน ดิวเมสันเมาท์แมตต์ลอจากเทเลกราฟเผยว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์อย่างเชิงเชลซีไปแล้วครับ แต่โดนปฏิเสธกลับมาทันควัน ปีศาจแดงเตรียมจะยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่เร็วๆนี้ เพื่อเข้าสู่กระบวนการการต่อรองราคา ในมุมเชลซีพวกเขายังมั่นใจที่จะเรียกค่าตัวเพิ่มได้ และก็พร้อมจะเสี่ยงเสียฟรีถ้านักเตะไม่ต่อสัญญาในปีหน้าครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าความตั้งใจที่ต้องการ 68 ล้านปอนด์เป็นค่าตัว จะอยู่ไปจนถึงท้ายตลาดหรือไม่ต้องรอติดตามกัน เรื่องข่าวอังเดรโอนาน่าที่เชื่อมโยงกับหลายทีมยักษ์ใหญ่นะครับ หลายสื่อรายงานตรงกันว่ามาริซิโอ โปเชติโนยังไว้วางใจให้เกป้า อาริซาบาลากาเป็นมือหนึ่งต่อไป โดยไม่ได้สนใจจริงจังในดีลอังเดรโอนาน่าครับพอสต้องการเสริมทีมตำแหน่งอื่นมากกว่า และมีโอกาสจะปล่อยนักเตะไม่ใช้งานออกไปหลายคน ข่าวเรื่องกองหน้าเจลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวดังในอิตาลีเผยว่าดีลลามุสฮอยลุนมีโอกาสที่สโมสรจะดึงเข้ามาเพื่ออนาคตครับ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการที่วิกเตอร์โอซิมเฮนราคาสูงมากๆยูไนเต็ดเนี่ยพูดคุยกับทั้งเอเย่นและก็คนใกล้ชิดของฮอยลุนแล้ว โดยที่เจมี่แจ็กสันจากเดอะการ์เดียนก็รายงานถึงแฮร์รี่เคนเหมือนกันว่าสโมสรน่าจะยอมแพ้ที่จะสู้ในดีลนี้ครับ เพราะราคาสูงเกินไป และสเปอร์เนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยนักเตะเลยเทนฮากรู้สึกผิดหวังและเสียดายแต่ก็เข้าใจได้ เช่นเดียวกับดีลของวิกเตอร์โอซิมเฮน โดยคริสวิลเลอร์นักข่าวจากเดลิเมลสายข่าวสโมสรก็รายงานให้แฟนๆได้ลุ้นกันครับว่าอาจจะมีดีลหลายดีลในซัมเมอร์นี้ที่เทนฮากต้องการดึงเข้ามานอกเหนือจากกองกลางอย่างเมสันเมาส์ยังมีอีก 4 ตำแหน่งครับ ก็คือผู้รักษาประตูเซนเตอร์แบ็กปีกซ้ายและก็กองหน้าตัวเป้า มาดูข่าวเรื่องซื้อขายทีมที่ทุกท่านติดตามกันต่อเนื่องครับไมค์คีแกนนักข่าวเดลิเมลรายงานว่าไม่ว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้ชนะท่านชีคหรือว่าเซอร์จิม ทั้งคู่จะไม่สามารถเทงบประมาณ 1,000 ล้านปอนด์ให้เอริกเทนฮากได้ช้อปปิ้งในตลาดได้อย่างสบายๆครับ เพราะว่าตามกฎการเงินในปีนี้สโมสรต่างๆ จะสามารถใช้เงินได้แค่ 90% จากรายได้ในการซื้อขายนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของค่าตัวหรือเอเย่นข้อเสนอของท่านชีคให้คำมั่นว่าจะเคลียร์หนี้ให้สโมสรทั้งหมด และส่งผลต่องบประมาณทันที จะได้งบเสริมทีมประมาณ 50 ล้านปอนด์เพิ่มเข้ามา ฝั่งเซอร์จิมก็ยืนยันว่าพวกเขาจะไม่สร้างหนี้เพิ่มครับ แต่ภาพรวมยังไม่ชัดเจน ไมค์คีแกนทิ้งท้ายว่าทุกฝ่ายคาดหวังว่าจะได้บทสรุปการขายทีมช่วงสุดสัปดาห์นี้ ด้านรายงานจากสื่อที่ไม่สูงนักในฝรั่งเศสอย่างเลอกิฟต้องฟังหูไว้หูนะครับ แต่ว่าก็ฟังเป็นข้อมูลไว้บ้างได้ เผยว่าเซอร์จิมเตรียมจะยอมแพ้แล้วหากเกลเซอร์เลือกตอบรับข้อเสนอท่านชีคจัสซิม เขาเตรียมจะเอาเงินที่เทคสโมสรเนี่ยไปพัฒนานี้สโมสรในลีกเอิงที่เขาดูแลอยู่ แม้ว่าข้อมูลเรื่องข่าวที่ประโคมจากกาตาร์วันก่อน จะยังไม่ได้รับการยืนยันจากนักข่าวอังกฤษ แต่คนที่แสดงความยินดีกับท่านชีคอย่างซาอิดอัลฮัมดานครับ ที่มีความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัวของชีคจัสซิม ซึ่งน่าจะเป็นน้องชายของท่านชีค ไม่ได้มีใครปฏิเสธในเรื่องนี้ และเป็น account จริงจากซาอิดเอง เมื่อคืนที่ผ่านมามีแถลงการณ์จากพรีเมียร์ลีกสโมสรต่างๆในลีกสูงสุดลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าการซื้อขายทีม จะไม่สามารถดำเนินการได้โดยบุคคลหรือบริษัทที่กู้ยืมเงินมาทั้งหมด เพื่อเข้าครอบครองกิจการนะครับ ตามข้อเสนอของเซอร์จิม เขาไม่ได้กู้มาทั้งหมด อาจจะต้องมีการตรวจสอบอีกที แต่ไม่น่าจะเข้าข่ายในเคสนี้ ซึ่งภาพรวมในการแถลงการดังกล่าวเนี่ยส่งผลในแง่ดีต่อลีกที่ต้องแข่งขันอย่างเข้มข้น เป็นธรรมแล้วก็แฟร์เกม ช่วงบ่าย3โมงของวันนี้ครับ วันพฤหัสที่ 15 มิถุนายน จะมีการประกาศโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการของทุกทีมใน 38 นัดออกมาครับ ซึ่งเวลาการแข่งขันจะประกาศตามมาในภายหลังว่า 5 นัดแรกจะมีเกมเตะเวลาใดบ้าง ติดตามไปพร้อมกันในทุกๆวันของข่าวแมนยูสู้ตายครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ